คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ขอนำคุณผ่านประตูเวลามาค้นหาความรักด้วยกันในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนะคะเพราะความรักความห่วงใยจึงกลับมาพบกับคุณผู้ฟังผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้กับช่วงเวลาเดียวกันนี้ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณค่ะโดยมีดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการแล้วก็ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติผู้สร้างสรรค์รายการด้วยรักนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะรายการของเราก็มีเรื่องราวน่ารู้นะคะคติสอนใจคำพยานชีวิตของบางท่านนะคะได้นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มีบทเพลงเพราะๆที่เป็นกำลังใจนำมาฝากกันด้วยนะคะครึ่งชั่วโมงตรงนี้นะคะชีวิตนี้นะคะหากขาดเกลือ <laughs> นะคะและรสชาติอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรหรือว่าหากมันมากเกินไปล่ะจะทำให้รสชาติของอาหารนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะผลที่ตามมาล่ะนะคะต้องทราบผลที่ตามมาด้วยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอีกสักครู่หนึ่งนะคะเรามาคุยกันช่วงนี้เรามาทักทายกันด้วยเพลงนี้กันก่อนค่ะที่บอกว่ามาตามสัญญาค่ะ
มาตามสัญญา มาตามหัวใจเรียกหา เมื่อลมหนาวหวนมา จะตื่นจากหลับไหล ซึมเศร้าอยู่นานวัน สิ้นกำลังทั้งกายใจ ถึงรอนานเพียงใด หัวใจ ก็ อดทน อยู่ๆก็หายไป กำลังใจที่เคยมี อยู่ๆก็หวนมา ตามคำสัญญากับตัวเอง ขอเพียงสิ่งดลใจ บางอย่าง กระตุ้นเตือนข้างใน ถึงเป็นแค่เพียงลมหนาวพัดผ่าน วูบเดียวก็พอ อยู่ๆก็หายไป กำลังใจที่เคยมี อยู่ๆก็หวนมา ตามคำสัญญากับตัวเอง ขอเพียงสิ่งดลใจ บางอย่าง กระตุ้นเตือนข้างใน ถึงเป็นแค่เพียงลมหนาวพัดผ่าน วูบเดียวก็พอ ขอเพียงสิ่งดลใจ บางอย่าง กระตุ้นเตือนข้างใน ถึงเป็นแค่เพียงลมหนาวพัดผ่าน วูบเดียวก็พอ ก็พอ
เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าพูดถึงเรื่องของการปรุงอาหารเนี่ยโดยเฉพาะคุณแม่บ้านทั้งหลายแหละนะคะคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ารสชาติของอาหารที่เราทำเนี่ย หากขาดเกลือแล้วจะเป็นอย่างไรโอ้โหรสชาติคงจืดชืดน่าดูนะคะเนาะไม่น่ารับประทานหรือว่าหากว่าเราใส่เกลือเยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้รสชาติของอาหารนั้นมีรสเค็มนะคะเนาะไม่มีใครอยากจะทานกับเราด้วยแน่นอนล่ะ สิ่งที่ตามมานะคะถ้าเรากินเค็มเกินไปแน่นอนโรคเกี่ยวกับโรคไตก็จะตามมานั่นเองแต่ว่าหากเกลือนั้นไม่มีรสเค็มมันก็ไม่มีประโยชน์ในมัทธิวบทที่5ข้อที่13ได้บอกกับเราว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้เกลือนั้นกลับเค็มอีกอย่างไรได้ แต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียดย่ำ ชีวิตของเราให้เราเปรียบเสมือนเกลือให้มีรสเค็มอยู่เสมอนะคะ ให้เราสำแดงชีวิตกับคนอื่นและกับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าชีวิตที่ไม่เป็นประโยชน์เหมือนกับภรรยาของโลทนะคะคงจะได้ยินเรื่องนี้ครั้งเมื่อเมืองโสโดมและก็เมืองโกโมราใช่ไหมคะที่ถูกทำลายในปฐมกาลบทที่19ข้อที่26บอกว่าส่วนภรรยาของโลทผู้อยู่ข้างหลังโลทนั้นเหลียวหลังไปมองนะคะมองดูเมืองที่ถูกทำลายเพราะพระเจ้าได้สั่งห้ามไว้แล้วว่าห้ามเหลียวหลังมองดูนะคะแต่ภรรยาของโลทก็ไม่เชื่อฟังเสียดายข้าวของเงินทองที่ถูกทำลายจึงเหลียวหลังกลับไปมองดูนางจึงกลายเป็นสาวเกลือไป แต่กลายเป็นชีวิตที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะคะฉะนั้น เราจะมาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของเกลือนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็ความสำคัญของเกลือนั้นมีกี่อย่างนะคะความสำคัญและก็ประโยชน์ของมันก็มีด้วยกัน3อย่างค่ะสิ่งแรกก็คือปรุงอาหารการปรุงอาหารในที่นี้ก็คือเป็นรสชาติหรือว่าช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารนั่นเองรสชาติของอาหารจะได้กลมกล่อมนะคะเหมือนกับชีวิตของเราในกิจการบทที่2ข้อที่46ถึง47ได้กล่าวถึงคนสมัยก่อนก็ได้ร่วมใจกันในพระวิหารหรือว่าในโบสถ์และหักขนมปังตามบ้านร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและก็ใจกว้างขวางนะคะทุกวันเรื่อยไปเป็นชีวิตที่มีความสามัคคีมีความรักใคร่กลมเกลียวกันก็เปรียบเสมือนชีวิตของเราในปัจจุบันนะคะว่าเราได้เอาใจใส่แล้วก็ดูแลเพื่อนบ้านหรือผู้อื่นนะคะหรือว่ามีเรื่องราวอะไรมีอะไรบ้างที่เราพอจะแบ่งให้คนอื่นแล้วหรือยังนะคะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะก็เหมือนกับการปรุงอาหารนั่นเองสำหรับข้อที่2ก็บอกว่าเป็นการถนอมอาหารเกลือนั้นรักษาในการถนอมอาหารไม่ให้บูดหรือว่าเน่าใช่ไหมคะสามารถเก็บรักษาได้นานในพระธรรมเลวีนิติบทที่2ข้อที่13บอกว่าเจ้าจงปรุงบรรดาธัญบูชาด้วยใส่เกลือเจ้าอย่าให้เกลือแห่งพันธสัญญากับพระเจ้าของเจ้าขาดเสียจากธัญบูชาของเจ้า เจ้าจงถวายเกลือพร้อมบรรดาเครื่องบูชาของเจ้าหรือนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่15บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านก็จะประพฤติตามพระบัญญัติของเราฉะนั้นให้ชีวิตของเราเป็นเหมือนเครื่องหอมนะคะเป็นเครื่องบูชาที่มีกลิ่นหอมนะคะเมื่อเราถวายให้กับพระเจ้านั่นเองนะคะสิ่งสุดท้ายค่ะก็บอกว่าเกลือเป็นยารักษาบาดแผลเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าสุขภาพนะคะสุขภาพในเรื่องของปากฟันก็ตามหากมีส่วนผสมของเกลืออยู่ด้วยแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการรักษาที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มักจะได้ผลด้วยแล้วก็การรักษาบาดแผลก็เหมือนกันนะคะหากเราเป็นแผลเรามักจะใช้น้ำเกลือในการล้างแผลนั่นก็จะทำให้แผลนั้นหายเร็วขึ้นในพระธรรมลูกาบทที่10ข้อที่33ถึง35ก็ได้พูดถึงชาวสมาเรียผู้ใจดีคนหนึ่งใช่ไหมคะว่าเมื่อเขาเดินทางมาถึงคนที่โดนโจรปล้นค่ะโดนทุบตีไม่ได้สติครั้นเมื่อเขาเห็นแล้วก็มีน้ำใจเมตตานะคะก็เข้าไปช่วยชายคนนั้นแล้วเอาผ้าพันแผลแล้วก็เอาน้ำมันกับเหล้าองุ่นเทใส่แผลนั้นแล้วให้เขาขึ้นขี่สัตว์ของตนเองไปก็พามาถึงโรงแรมแห่งหนึ่งแล้วก็รักษาพยาบาลไว้วันรุ่งขึ้นค่ะเมื่อเขาจะไปนะคะเขาก็เอาเงิน2เดริเนอันนะคะมอบให้แก่เจ้าของโรงแรมด้วยบอกว่าจงรักษาเขาไว้เถิดนะคะแล้วก็เงินที่เสียเกินเนี่ยเมื่อเขากลับมาเขาจะใช้คืนให้ ก็เป็นการช่วยเหลือที่ คนบาดเจ็บคนหนึ่งนะคะแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักบางครั้ง ในการช่วยคนอื่นอาจจะทำให้เราเจ็บนะคะเหมือนกับชาวสมาเรียคนนี้คือเขาอาจจะมีเงินไม่พอนะคะไม่พอที่จะช่วยเหลือคนนี้มากนักแต่เขาก็ยังให้นะคะในชีวิตของเราไม่เฉพาะผู้ที่บาดเจ็บฝ่ายร่างกายแต่มีผู้คนอีกมากมายนะคะที่เขากำลังบาดเจ็บในเรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณนะคะหรือว่าในเรื่องของจิตใจไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าแม้แต่เด็กยิ่งเป็นเด็กยิ่งต้องการผู้ที่มีใจเมตตาเข้าไปเยียวยารักษาไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสรวมไปถึงเด็กที่ติดเชื้อด้วยนะคะเขาบาดเจ็บทางร่างกายแล้วก็จิตใจการได้ดูแลเอาใจใส่ผู้คนที่อยู่รอบข้างของเราก็เหมือนกับการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าทางหนึ่งนะคะฉะนั้นในวันนี้เราจะเห็นว่านะคะให้ชีวิตเราเป็นเหมือนเกลือค่ะให้เรามีชีวิตที่สามารถปรุงอาหารด้วยไฟจิตวิญญาณชีวิตที่เป็นเหมือนการถนอมอาหารให้เรารักษาชีวิตที่พระเจ้าให้เรามาให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่นนะคะเพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นสง่าราศีของพระเจ้าที่มีอยู่ในตัวของเราได้สิ่งสุดท้ายนะคะนั้นก็คือ เรามีชีวิตที่จะช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราหากเราทำดังนี้แล้วนะคะเชื่อแน่ว่าพระพรของพระเจ้าพร้อมที่จะเทลงมาให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านเสมอค่ะ
ชีวิตบนทางแห่งฝัน โอบกอดความหวังไว้โดดเดี่ยว ลืมความระทมไว้เบื้องหลัง ขอเดินตามทางตามหัวใจ อาจมีล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง อาจมีเรื่องราวที่เลวร้าย หนทางที่เดินมีขวากหน้ำ ใช่โรยด้วยกลีบดอกไม้เสมอไป ขอมีคนข้างกายคนเดียวก็พอ มีคนคอยเข้าใจให้กำลังใจ ฉันเองไม่เคยท้อไม่หวั่นเกรงสิ่งใด ฝันนั้นคงไม่ไกลเกินจะไปถึง ชีวิตอาจมีสับสน บนความเงียบเหงาและขมขื่น มีใครหลายคนเคียงข้างกาย แต่คล้ายดังไม่มีใครสักคน คนมีสวรรค์แฝงในอก คนมีนรกอยู่ในใจ ชีวิตเหมือนฟางเส้นสุดท้าย อาจกลายเป็นเท่าฐานในพริบตา ขอมีคนข้างกายคนเดียวก็พอ มีคนคอยเข้าใจให้กำลังใจ ฉันเองไม่เคยท้อ ไม่หวั่นเกรงสิ่งใด ฝันนั้นคงไม่ไกลเกินจะไปถึง
บทเพลงที่ผ่านพ้นไปนะคะก็เป็นเพลงคนเดียวก็พอนะคะ คุณผู้ฟังในชีวิตคริสเตียนเราย้อนมองดูนะคะว่าเรามีความสามัคคีกันเหมือนคริสเตียนยุคก่อนหรือเปล่า ให้เราให้ความรักความสามัคคีแล้วก็ให้เราอดทนและปรนนิบัติต่อพระเจ้าจนกว่าพระคริสต์จะเสด็จกลับมา ทำเพื่อผู้อื่นค่ะทำเพื่อองค์พระเยซูคริสต์ทำด้วยความเต็มใจนะคะพระพรและมงกุฎของพระเจ้ารอคอยเราทุกคนนะคะฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะก็ขอแนะนำเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันตินะคะเข้าไปได้ที่ www.voiceofpeace.org นะคะแล้วก็คุณก็สามารถที่จะส่งอีเมลติดต่อมายังรายการด้วยรักของเราได้เช่นเดียวกันที่ vopprogram@gmail.com นะคะ คุณผู้ฟังหากคุณคิดว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้ความหวังและความสำเร็จให้กับคุณลองเปิดใจที่จะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในใจของคุณหลายคนอยากจะรู้เรื่องราวของพระเจ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าง่ายๆค่ะเพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่นะคะ ส่งจดหมายมายังรายการด้วยรักตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะคะทางทีมงานของเราก็จะจัดส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ส่งไปให้คุณโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าจะโทรมาคุยนะคะพูดคุยกับเราได้เช่นเดียวกันค่ะกับหมายเลขโทรศัพท์นะคะ053 602 627ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับหมายเลขโทรศัพท์053 260 627ในช่วงเวลา 9 น.ถึง 16 น.นะคะ น่าเสียดายค่ะเวลาสำหรับรายการด้วยรักหมดลงแล้วนะคะเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางสถานีวิทยุแห่งนี้เวลาเดียวกันนี้อย่าลืมนะคะให้ชีวิตของเราเป็นเครื่องปรุงให้กับผู้อื่นให้ชีวิตของเราเป็นแบบอย่างในการเป็นคริสเตียนและเป็นเกลือแห่งการรักษาบาดแผลของผู้อื่นที่กำลังรอคอยความช่วยเหลือจากเรานะคะเวลาหมดแล้วต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติผู้สร้างสรรค์รายการด้วยรักต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอให้ชีวิตเราเป็นเกลือแห่งโลกขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอย ห่วงใย ในยามที่ชีวิต หมุนมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอก แค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย